ต่อไปโจทย์ข้อที่ 7 นะคะ นักยิงธนูค่อยๆเหนี่ยวสายธนู โดยดึงลูกธนูนะคะมวล 20 กรัม เข้าหาตัวเป็นระยะ 0.60 เมตร และให้ธนูนิ่งนะคะขณะที่เล็งเป้า โดยในขณะที่เขาดึงลูกธนูนั้น เขาจะต้องค่อยๆเพิ่มแรงดึงขึ้น และเมื่อดึงลูกธนูเป็นระยะ 0.6 เมตร เขาต้องใช้แรง 120 นิวตันพอดี จงหาขนาดความเร็วของลูกธนูเมื่อปล่อยสายธนู กำหนดให้ความยืดหยุ่นของคันธนูเป็นไปตามกฎของฮุก และพลังงานทั้งหมดในสายธนูถูกส่งผ่านไปยังลูกธนู วิธีการคิดสำหรับภาพเหตุการณ์นะคะของข้อนี้นะคะก็คือทำการดึงสายธนูนะคะ ด้วยแรง 120 นิวตันนะคะที่ระยะ 0.6 เมตร จากนั้นลูกธนูนะคะก็ถูกปล่อยออกไปนะคะด้วยความเร็ว v นะคะ ซึ่งเรากำลังจะหาว่าความเร็ว v ที่ถูกปล่อยออกไปเนี่ยมีค่าเท่าใดนะคะ โดยใช้กฎของฮุกนะคะก็คือจาก F เท่ากับ kx นะคะ เราคิดเฉพาะขนาดค่า k นะคะก็จะมีค่าเท่ากับ F ส่วน x นะคะ เราลองแทนค่านะคะก็คือแรง 120 นิวตันนะคะ ระยะยืด 0.6 เมตรนะคะ ก็จะได้ 200 นิวตันต่อเมตร อันนี้ก็คือค่า k ทีนี้จากกฎการอนุรักษ์พลังงานนะคะ ผลรวมของพลังงานก่อนแล้วก็หลังจะมีค่าเท่าเดิมนะคะ ก่อนที่จะยิงนะคะก็จะมีพลังงานศักย์ยืดหยุ่นนะคะ1/2 kx กำลัง2เปลี่ยนไปเป็นพลังงานจลน์นะคะ1/2 m v กำลัง2 1/2ก็ตัดกันไปนะคะ ดังนั้น v กำลัง2ก็จะมีค่าเท่ากับ k x กำลัง2ส่วนด้วย m v นะคะก็จะมีค่าเท่ากับรากที่2ของ k ส่วน m นะคะคูณกับ x v ก็จะมีค่าเท่ากับรากที่2ของ 200 นะคะ หารด้วย 20 คูณ 10 กำลังลบ3คูณกับ 0.6 เมตรนะคะ v ก็จะมีค่าเท่ากับรากที่2ของ 10 คูณ 10 กำลัง3คูณกับ 0.6 หรือถอดรากที่2ออกมานะคะ ก็จะได้ 10 กำลัง2คูณ 0.6 v ก็จะมีค่าเท่ากับ 60 เมตรต่อวินาที อันนี้ก็คือความเร็วของลูกธนูนะคะ ขณะที่ถูกยิงออกไปนะคะ ข้อที่ 7 นะคะ ก็จะตอบข้อ C 60 เมตรต่อวินาที คือความเร็วของลูกธนูเมื่อปล่อยสายธนูนั่นเอง ข้อนี้ 2.5 คะแนน